สวัสดีครับลุงเล็กดินดีครับ เมื่อวานโพสต์เรื่องสวนรกสวนเตียน นะครับ ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์หลายท่าน นะครับ ก็วันนี้ก็ คือสวนจะรกจะเตียนเนี่ย ถ้ามีต้นหญ้าวัชพืชขึ้นบ้างเราอย่า ไปใช้สารกำจัดวัชพืชให้มากเกินไป เราก็จะสามารถช่วยคลุมความชื้นช่วยบริหารจัดการในเรื่องอาหารที่เหลือ นะครับความ การตกค้างของสารเคมีของปุ๋ย ก็จะน้อยลง แต่โคนต้นนะครับเราก็ต้องเดินดูทุกวัน นะครับ เช้ามืดมาเนี่ยเดินดูละ นะครับของเล็กไม่ไม่ค่อยประสบปัญหา รากเยอะไม่ค่อยมีนะครับ แต่หลายท่าน มีปัญหาเรื่องนี้ ฉะนั้น ตอนเช้านะครับตอนเช้าก็ต้องเดินดู นะครับเพราะ จะแสดงอาการเช้ามืด นะครับถอนหญ้าโคนหน่อยหนึ่งดูดูดู นะครับ ยังไม่จำเป็นต้องให้มันเตียนหรอก แต่ว่า เราก็จะต้องสามารถที่จะบริหารจัดการ นะครับลงและให้คนงานตัดหญ้า เพื่อเตรียม ตัดหญ้าครั้งสุดท้ายก่อนเข้าฤดูแล้ง วันนี้วันที่ยี่สิบ สาม ธันวาคมนะครับ เราก็ต้อง นะครับพี่น้องที่ที่ทำสวนทุเรียนนะครับเช้าเนี่ยท่านต้องต้อง เดินดูโคนต้น เดินได้ทุกวันยิ่งดีนะครับ ผมเล็กก็จะใช้วิธีนี้แหละ แต่ว่าลุงเล็กประมาณสองอาทิตย์เดินดูทีนึงนะครับ จะเห็นว่ามีไตรโคเดอร์มานะครับที่หวานก็ทำงานอยู่ เดี๋ยวมีสายเข้า ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับ ไม่มีวันนี้ ครับกลับมาแถวไรมากี่รอบ ครับครับเดี๋ยวจะให้คน ครับครับครับ พอดีร้านวัสดุส่งโทรมา เรื่องจัดส่งวัสดุ ทำปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวองเล็กก็พา เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี เดินดูโคนต้นไปก่อน เป็นการกำจัดวัชพืช ก่อนเข้าฤดูแล้งซึ่งถ้าหาถ้าหากว่าปล่อยข้ามฤดูแล้ง สี่ห้าเดือนอย่างที่เคยเป็นเนี่ย ปัญหาพวกนี้หญ้ามันก็จะรกเกินไป นะครับ ลุงเล็กก็เลย ใช้วิธี กำจัดครั้งหนึ่งประมาณ ปลายเดือนธันวาของทุกปีนะครับหลังจากนั้นก็จะดู คือไม่ได้กำหนดว่าเราจะ กำจัดวัชพืชมากน้อยแค่ไหน บ่อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าคนต้นนี้ต้องพยายามนะครับพยายามดู เพราะปัญหาส่วนใหญ่จะเกิดที่ทุเรียน จะเกิดปัญหาส่วนใหญ่ที่ บริเวณ โคนต้นลำต้นรากนะครับ ก็เดินดูเรื่อยๆนะครับ ดูไปจนถึงต้น นะครับ เราต้องดูนะครับเช้าๆ ถ้ามีเราก็หายา มาทาถ้ามีมอดเราก็กำจัดมอดซะนะครับเพื่อให้เกิดความยั่งยืนปีนี้ทุเรียนผลสวยนะครับ ผลทุเรียนสวยมากปีนี้ นะครับเดี๋ยวลุงเล็กจะเปิดกล้องให้ สว่างหน่อย ปีนี้ผลทุเรียนสวยลูกกลมสวย นะครับ เนี่ย ทุกวันต้องเดินดูนะครับ เพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดถ้าหากปัญหาเกิดแล้วเนี่ย มันรักษาได้ยากนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผลออกติดแหลมๆแต่ตอนนี้ มันให้ผลผลิตบ่อยเกินไป ตอนแรกนึกว่ามันจะพลีชีพซะแล้วนะครับแต่ว่า ดูจากสังเกตออกยอด ออกยอดแล้ว ออกยอดแล้วคงจะไม่ไม่ไม่ตายแล้ว ตอนนี้ ตอนนี้ตอนแรก ติดเยอะ แล้วก็บอกคนงานบอกให้เกี่ยวทิ้ง คนงานขึ้นเกี่ยว แล้วก็ไปบอกว่าถ้าแกลูกสวยๆสิบกว่าลูก ไว้นะบอกเออเออแล้วแต่มึง นะครับ ก็เลยก็เลยปล่อยให้ไว้ นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ติดผลเยอะนะ ตอนนี้ติดผลเยอะ นี่ติดผลเยอะนี่ตอนนี้เก็บเกี่ยวผลผลิตมาเป็นรอบที่ ของฤดูหลงปีนี้นะครับเป็นรอบที่สาม พอผลหญ้าก็โคนต้น เดี๋ยวคนงานยังตัดหญ้ามาไม่ถึงนะครับ ก็ดูไปเฉยๆยังไม่ถอนของแรกส่วนใหญ่หลักๆจะใช้ไตรโคเดอร์มาเป็นหลักนะครับ พี่น้องสังเกตดูนะครับวันไตรโคเดอร์มาเป็นหลักให้เขาเจริญเติบโตที่โคนต้น ครับ ตอนนี้ผลผลิตเริ่มโตนะครับเริ่มโตลุงเล็กก็ให้ปุ๋ย คือปุ๋ยเนี่ยลุงเล็กจะให้บ่อยให้น้อยแต่บ่อยครั้ง ไม่ได้ให้แบบ มากๆเยอะๆเลย ต้นนี้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้ว สองครั้ง นะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีอาการโทรมของต้น นะครับต้นยังไม่โทรมยัง อันนี้ยังมียอดออกต่อเนื่อง ครับซึ่งปกติทุเรียนที่มี ผลผลิตประมาณนี้บนต้นอ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะ มีผลผลิตประมาณนี้บนต้นอ่ะ เขามันส่วนยอดไม่ออกหรอก แล้วก็จะเขาเรียกโทรมลามพ้น นะครับ แต่ลูกอาจจะยังโตช้าหน่อยหนึ่งนะครับถ้าผลผลิตเยอะลูกจะโตช้า ผลผลิตอายุสองเดือน นะครับ ต้นนี้ก็เยอะนะครับ ที่มีลูกก็มีไปออกยอดนะครับ แล้วก็ออกยอดอยู่เป็นปกตินะครับ วันนี้เดี๋ยว จะ มันปุ๋ย นะครับ ก็ตามที่ลุงเล็กได้พูดคุยกับพี่น้องเสมอมานะครับปุ๋ยอินทรีย์ทิ้งไม่ได้ ปุ๋ยอินทรีย์มีความจำเป็น ที่จะช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ ช่วยบำรุงต้นให้ไม่ เกิดอาการทรุดโทรมหลังเก็บเกี่ยวนะครับ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง เขาจะเราไม่ได้ใส่ ไนโตรเจนจาก สังเคราะห์นะครับ เราไม่ได้ใช้ไนโตรเจนสังเคราะห์เป็นไนโตรเจนที่เกิดจากการย่อยสลายของ วัสดุวัตถุดิบ <coughs> ทำให้ ไม่มีไนโตรเจนสังเคราะห์อยู่นะครับไม่มีผลต่อเนื้อ ผลแก่จัดเราก็ใส่ได้นะครับ แต่ว่าเราปล่อยให้เป็นไปตามวัฏจักรดีกว่า นะครับพวกเนี้ยเนี่ยพวกนี้ อายุสองปี นะครับ ต้นทุเรียนอายุสองปี ก็เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวนี้เล็กจะไปส่งปุ๋ยบ้านลุงเหนือ วันนี้ก็ มีอยู่ตามกำลังเขานะครับสักสาม สามสิบสี่สิบลูกก็โตใช้ได้ นะครับหนามสวยหนามโอ้ คือวัฏจักรการเจริญเติบโตทางด้านสรีระลำต้น เขามีความอุดมสมบูรณ์ นะครับ ซึ่งถ้าทุเรียนมีความอุดมสมบูรณ์ โอกาสที่เขาจะ เขาจะทรุดโทรมอ่ะมันมันก็เหมือนในยุคโบราณที่ยังที่ดินยังมีความอุดมสมบูรณ์พืชทุกอย่างก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้ นะครับ แล้วก็จะใช้ปุ๋ยที่คุณภาพสูงบริเวณโคนต้น อย่างสม่ำเสมอ นะครับ จริงๆอ่ะพี่น้องอ่ะสามารถที่จะ ใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอก ในปริมาณที่ให้ได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับครึ่งหนึ่งของ ปุ๋ยเคมีแต่ของเล็กจะใช้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางใบทางต้นลุงเล็กก็จะ ใช้ น้ำหมักจากปลาช่วย ใช้ไตรโคโดมาที่เพาะขยาย ช่วย นะครับ ก็ก็ถือว่าเราเรามาได้มาได้ถูกทาง นะครับเราพยายามที่จะดำรงความอุดมสมบูรณ์ให้กับต้นทุเรียน เราก็จะอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะครับ หากว่า เราไม่ได้ ดูแลทางด้านดินนะครับ ความยั่งยืนก็จะ ไม่เกิดขึ้นนะครับเราก็จะ ต้องตายแล้วปลูกตายแล้วปลูกเป็นวัฏจักร ซึ่งในเมื่อลุงเล็กก็ปลูกทุเรียนมาตั้งแต่ปี สี่สิบ นะครับ เราก็ดำรงวัฏจักรแบบนั้น ตายก็ปลูกใหม่นะครับดังนั้น จะเห็นว่าทุเรียนลุงเล็กต้นไม่เท่ากันนะครับ ต้นโน้นใหญ่ เล็ก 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 ใหญ่ เล็กมาก เล็ก นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับทุกสวนทุกแปลงนะครับปีแรกปีที่สองของการให้ผลผลิต สวยทั้งแปลง หลังจากนั้นก็ทยอยตายทยอยซ่อมเปลี่ยนตายเปลี่ยนซ่อมไปอย่างนั้น นั่นคือปัญหาของเกษตรกรชาวสวนทุเรียน เมื่อเล็กมีโอกาสได้เข้าไปเรียนรู้ในเรื่องของงานพัฒนาที่ดิน เล็กก็นำมาปรับใช้ ในสวนตัวเองนะครับ เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ที่นี่จะตั้งเป็นศูนย์ปฏิบัติการพัฒนาที่ดินพี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะ มาขอรับสารเร่งจุลินทรีย์ต่างๆได้นะครับ ดูนะครับมีเล็กเล็กมาก เล็กจิ๋วนะครับมีทุกรุ่น ปลูกแล้วตายตายแล้วปลูกเป็นวัฏจักรแต่หลังจากนั้นนะครับพวกนี้อายุสองปีแล้ว วัฏจักรพวกนั้น ลดลงนะครับไม่ค่อยมีตายแล้ว นะครับมีมีถ้ามีตายก็เล็กๆน้อยๆนะครับก็ถือว่า ถือว่าก่อให้เกิดความยั่งยืนในแปลงเกษตรนะครับ แรกทำการศึกษาเรียนรู้จาก อาจารย์หลายๆท่านนักวิชาการหลายๆท่าน นะครับ ปัจจุบันไม่ทราบว่าเป็นข้อกีดกันทางการค้าหรือว่าเกิดขึ้นจริงหรือเป็นแผนของพ่อค้าจีนเทา นะครับ บอกว่าพบพบสารแคดเมียม แต่เมื่อเก็บในแปลงไม่เจอ ในพื้นที่ชุมพรไม่เจอสารแคดเมียมในแปลงนะครับ แต่ไปเจอที่ล่องไปเจอที่สารเคมีที่นำพ่อค้าจีนนำเข้ามาชุบ ผลส่งออก สารเคมีพวกนี้ไม่สามารถซื้อได้ในเมืองไทย นะครับ สารเคมีพวกนี้ ต้องมาจากจีนนะครับ แล้วคนไทยไม่เคยเห็น เห็นเฉพาะกลุ่มทุนจีนที่เขามา ที่เขานำมาชุบผลนะครับ เราก็อาจจะประมาณได้ว่า เป็นหนึ่งเป็นช่องทางการทำตลาดทำลายตลาด สอง เป็นช่องทางกดราคา สามเป็นช่องทางกีดกันทางการค้าเรื่องนี้เรื่องใหญ่ นะครับ หรือว่าเป็น เหตุอะไรก็ไม่ก็ก็แล้วแต่นะครับ แต่ปัญหานั้นมันเกิดขึ้น เมื่อของเล็กนะครับเขาก็ปล่อยข่าวกันนิก แคดเมียมมาจากขี้ไก่ นะครับขี้ไก่หรือเปล่าเขาสาเขาสอบถามกันแล้วก็ส่งขี้ไก่ที่เรารับมา ไปทำการวิเคราะห์ซึ่งค่าวิเคราะห์มันก็ค่อนข้างสูงนะครับผลปรากฏว่าแหล่งขี้ไก่ที่ลุงเล็กได้มา ไม่มีการปนเปื้อนของโลหะหนัก นะครับซึ่งผลยังมาไม่ถึงแต่ว่าผลที่ผมก็แจ้งเราแจ้งมาแล้ว นะครับ เนื่องจาก ดังนั้นลุงเล็กจึงแนะนำพี่น้องว่ามูลไก่ ที่ถ้าพี่น้องจะใส่ในแปลงเกษตรแปลงทุเรียนนะครับ พี่น้องควรที่จะเลี่ยงการนำไปใช้สดๆเพราะจะมีผลตามมาหลายประการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การกระบวนการย่อยสลายที่ไม่สมบูรณ์นะครับต้องมาเกิดการย่อยสลายในแปลงอาจจะ มี สารที่เกิดจากการย่อยสลายจุลินทรีย์เกิดจากการย่อยสลายหรืออะไรก็ตามตกค้างทำให้เป็นพิษกับทุเรียนซึ่งหลายๆท่านก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทุเรียน ถ้าใส่ขี้ไก่แล้วเกิดตกค้างได้ง่ายนะครับ หรือสารโลหะหนักที่อยู่ในขี้ไก่ถ้าเกิดใส่เพียวๆ ก็อาจจะไปตกค้างที่โคนทุเรียนบ่อยๆ ทำให้เกิดเกินปริมาณค่ามาตรฐานดังนั้นพี่น้องต้องถ้าหากว่าจะใส่ขี้ไก่ก็นำขี้ไก่มาหมักด้วยจุลินทรีย์นะครับไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ไหนก็ตาม จุลินทรีย์จากพอดอจุลินทรีย์ธรรมชาติจุลินทรีย์ อี เอ็ม หรือว่า แหล่งจุลินทรีย์จากไหนก็ได้นะครับมาหมักก่อนครับโดยของเล็กจะใช้วิธีการนำมาหมักกับพอดหนึ่ง พอดสองพอดเก้าพอดสิบสองนะครับ นำมาหมัก แล้วให้เกิดการย่อยสลายที่สมบูรณ์เป็นปุ๋ยที่สมบูรณ์แล้วนำมาใช้ในแปลงเกษตรนะครับ ถ้าหากว่าเราใช้จุลินทรีย์ช่วยในการ ย่อยสลายช่วยกันในการควบคุมอนุภาคของโลหะหนัก ก็จะ ช่วยให้เกิดการปนเปื้อนของโลหะหนักน้อยลงนะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่พบการปนเปื้อนในแปลงเล็กนะครับ ยังไม่พบการปนเปื้อน โลหะหนักในแปลงเกษตรของเล็กนะครับเพราะเล็กได้ทำการส่งวิเคราะห์ดิน อย่างต่อเนื่องนะครับส่งวิเคราะห์ส่งปุ๋ยส่งดินส่งการทำการวิเคราะห์อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ เราก็สามารถที่จะมั่นใจได้ระดับหนึ่งว่า ในทางการแก้ปัญหาเราก็แก้ปัญหาถูกต้อง โดยส่วนตัวเล็กก็เข้าร่วมกลุ่มกับนักวิชาการหลายๆท่านเกษตรกรแนวหน้าชั้นนำหลายๆท่าน เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับเพื่อให้เกิดการเกิดความยั่งยืนในการทำทุเรียนนะครับก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวลุงเล็กจะไปใส่ปุ๋ยนะครับคนงานมาละ เดี๋ยวจะ เอารถเอาปุ๋ยขึ้นรถแล้วเดินทางไปส่งปุ๋ยกันนะครับซึ่งวันนี้ส่งให้ลุงเหนือ สองตันแปดสิบกระสอบนะครับลุงเล็กขาย กระสอบละยี่สิบห้ากิโลกรัมสองร้อยห้าสิบเป็นขายในลักษณะแบ่งปันนะครับ ลุงเหนือเป็นหมอดินอาสาเป็นเครือข่ายนะครับ ก็สามารถซื้อได้ส่วนท่านอื่นๆ ถ้าจะซื้อก็ ทักมาก่อนนะครับหนึ่งต้องรู้จักกับลุงเล็ก หรือรู้จักหมอดินอาสาในพื้นที่ของท่านต้องให้เครือข่ายหมอดินอาสาแนะนำมานะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ขายไม่ได้นะครับเพราะก็เกิดการขายขึ้นมามันก็ มันมัน มันมันก็เกิดผิดข้อตกลงนะครับเราจะขายกับเครือข่าย นะครับอ๋อเดี๋ยวก็นั้นเดี๋ยวลุงเล็ก ไปส่งปุ๋ยก่อนนะครับ ก็ยังไงแล้วเดี๋ยว เรามาพูดคุยกัน หลังจากนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ